รัก
เมตตา รับใช้
ซื่อสัตย์
พอเพียง รักโลก เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่นี่คือ โรงเรียน SRIHARUTHAI ที่เป็นมากกว่าโรงเรียน เพราะนี่คือบ้านของหนู เป็นบ้านที่มอบให้ทั้งความรู้และความรัก เป็นพื้นที่สร้างฝันและอนาคต เปิดโอกาสให้หนูได้กล้าทำในสิ่งที่รัก เป็นพื้นที่อบอุ่นที่มอบรอยยิ้มและความห่วงใยให้หนูเสมอ โรงเรียนของหนูตั้งอยู่ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีค่ะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชุมชนคาทอลิก ที่จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสัมมรรถนะ และได้มาตรฐานคุณภาพของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่นี่หนูไม่ได้แค่เรียนวิชาการ แต่ยังได้ฝึกคิดเป็น ทำเป็น และได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ค่ะ หล่อหลอมให้หนูเป็นคนดี มีความรู้ เป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน SRIHARUTHAI
โรงเรียน SRIHARUTHAI ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยคุณพ่อเปรีการ และมีซิสเตอร์สามคนจากจันทบูรณ์เป็นผู้ดูแล โดยจุดเริ่มต้นจากการเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหลังเล็กๆ จวบจนกลายมาเป็นโรงเรียน SRIHARUTHAI ในปัจจุบันค่ะ อนุสรณ์สถานของคุณพ่อชื่นชัยเจริญ คุณพ่อผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา ท่านเป็นผู้วางรากฐานให้โรงเรียนของหนูเติบโตมาจนทุกวันนี้ค่ะ
คำขวัญประจำโรงเรียน SRIHARUTHAI คือ ขยัน ซื่อสัตย์ พัฒนา และมีคติพจน์ว่า เด่นในความรู้ เชิดชูวินัย ใฝ่ใจในคุณธรรม
สีประจำโรงเรียนคือ สีขาว เหลือง สีขาวหมายถึง ความเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในความดีงาม สีเหลืองหมายถึง ความเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และเป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น
โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนศรีหฤทัย ประกอบไปด้วย บาทหลวงพูนพงษ์คูนา ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ ประธานกรรมการบริหาร บาทหลวงอิทธิพลหางสลัด รองประธานกรรมการบริหาร คุณครูบุญลอยเฮงหวด ผู้อำนวยการโรงเรียน มาสเตอร์ปรัฐกรรัตติฤทยาวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน และคุณครูปรินดาหอมสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน และฝ่ายบริหารงานโรงเรียนหกฝ่าย ได้แก่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสำนักบริหารธุรการสำนักงาน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบัญชี การเงิน ทรัพย์สิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมผู้เรียน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอภิบาลและแพร่ธรรม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริการและกิจการนักเรียน และผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับประถมวัย โรงเรียนศรีหฤทัยของเรามีเป้าหมายเพื่อมุ่งพัฒนามนุษย์จากภายใน เพื่อให้เป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ตามวัย ตามหลักปรัชญาที่ว่า การศึกษาเพื่อชีวิต อันประกอบไปด้วย เป็นคนดี มีความรู้ เป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น ตั้งแต่อดีต จวบจนถึงปัจจุบัน